ดารายุคผมมาถูกสอนให้แบบเมื่อออกจากบ้านปุ๊บก้าวขาออกจากบ้านปุ๊บความเป็นดารามันต้องมาละมันต้องมันต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีเอ่อต้องบอกใครไม่ได้ว่าเราดื่มจัดนะ <laughs> ไปเที่ยวใส่หมวกงูเข้าไปเดี๋ยวนี้เขาโพสต์รูปลงโอ๊ย
ยังไงก็ได้
เพื่อนได้สมัยก่อน
ไม่ได้โดนด่า
ต้องแยกกันไปแยกไปแล้วไปเจอในร้านมืด
ๆการเป็นดาราเนี่ยมันต้องแลกกับอะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็เป็นดาราได้แต่ในในในยุคเราอ่ะ มันไม่ใช่นะในยุคนี้นี่คือคุณมีมือถือคุณไลฟ์คุณเป็นดาราคุณลง TikTok แป๊บเดียวคุณก็เป็นดาราได้แต่ในยุคนั้นมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเยอะเหมือนกันเริ่มที่พี่เขตก่อนเลย
ของผมก็จะเป็นเรื่องจริงๆอ่ะผมเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงพี่มันต้องเสียความส่วนตัวไปเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยแล้วแบบผมถูกสอนดารายุคผมมาถูกสอนให้แบบเมื่อออกจากบ้านปุ๊บก้าวขาออกจากบ้านปุ๊บความเป็นดารามันต้องมาละมันต้องมันต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีเอ่อต้องบอกใครไม่ได้ว่าเราดื่มจัดนะ <laughs> อะไรเงี้ย
บอกมาก่อนต้องแอบต้องแอบ
แอบ
ไปเมาที่ไหนเป็นเรื่อง
เรียนหนังสือห้าม drop นะจ๊ะอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีได้รางวัลอะไรมาต้องพยายามแบบอ่าแล้วก็ไม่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 เผยแพร่เรื่องส่วนตัวที่มันไม่ค่อยโอเคกับคนอื่นๆให้ดู
โลกมันเปลี่ยนเดี๋ยวนี้
ใช่
เรื่องที่ไม่โอเคนี่คือเรื่องอะไรเหรอคะพี่
โอ้เยอะครับ
<laughs>
มันมาเองมันมาเอง
ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวบางอัน
ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวบางอันเนี่ยอาจจะมีเกเรบ้างตามภาษาเป็นแบบวัยรุ่นในยุคนั้น
ไป
เที่ยวก็ยากนะ
โอ้ยากพี่ไปเที่ยวใส่หมวกงูทำไมเดี๋ยวนี้เขาโพสต์รูปลงโอ้ย
ยังไงก็ได้
เพื่อนได้สมัยก่อน
ไม่ได้โดนด่า
ต้องแยกกันไปแยกไปแล้วไปเจอในร้านมืดๆแล้วก็แบบอ่า
หมายถึงผู้หญิงใช่ไหมครับ
โอ้แต่ละดอก
คุณกลับไม่ให้กูอยู่เลยเคยมีครั้งไหนที่มีความรู้สึกไหมว่าเราโดนลุกล้ำความเป็นส่วนตัวมากที่สุด
เอ่อลุกล้ำความส่วนตัวมากที่สุดไม่เป็นเรื่องเรื่องนิดเดียวแต่ว่าบางทีแบบมันมันอยู่ที่อารมณ์ณ moment นั้นด้วยพี่บริบท moment นั้นคือหิวข้าวอยากกินข้าวก็ไปร้านข้าวอะไรร้านข้าวเสร็จผมก็นั่ง
ทานอยู่ถ่ายรูปมีคนขอถ่ายรูป
ข้าว คือแบบก็คือไม่ได้ขอปากปาก
ดึงเลยป่ะ
ใช่คือแบบถ่ายถ่ายรูปหน่อยดิอะไรเงี้ยคือแบบอืมซึ่งเราก็แบบเออเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอกินข้าวโหไม่ให้หญิงบอกว่าวะอย่างเงี้ยแบบอ๋อถ่ายก็ได้อย่างเงี้ยคือแบบเป็นงั้นไปเอาเฮ้ยมันจังหวะคนกำลังกินอยู่แล้วแบบคือแบบแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกินให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยถ่ายได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เข้าใจ
ในในยุคนั้น เป็นกล้องป่ะ
เป็นกล้องเริ่มเริ่มถ่าย
ในกล้องเนี่ยดีนะ
ครับ
เป็นกล้องเนี่ยมันแบบมันมาถึงปุ๊บโอ้ยตายแล้วเสียดายจังเลยไม่ได้เอากล้องมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวนี้มันมีหมดเลยแล้วคนแรกที่เบิกเลิกถ่ายเท่านั้นแหละ
ใช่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 
ที่เดี๋ยวมาเลย
มาแล้วขอด้วยนะคะขอโทษนะคะรบกวนพี่แต่ขอด้วยค่ะ
แต่แต่แต่โอเคนะจริงๆเราเข้าใจเพียงแต่ว่ามันมันถ้ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสมมันโอเคเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่เอ่อคนเขาหาไม่ได้แต่ต้องไม่ได้แต่ว่ามันมันอยู่ในช่วงเวลาเวลานั้น
เออมันก็จะมี
คือคือเคยคิดแบบเฮ้ยโกรธเหมือนกันนะในใจนะแต่ถึงเวลา ถ้าสมมุติเราไปนั่งกินข้าวอันนี้บอกน้องๆถ้าเราไปนั่งกินข้าวอ่ะ แล้วไม่มีใครทักเลยเนี่ย
ใช่
อันเนี้ยน่าคิดกว่า
ใช่ใช่ใช่
ไอ้บริบทนี่น่าคิดกว่าเพราะแสดงว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีใครสนใจเลยเหรอ
พี่โน้ตพูดถูกนะจริงๆ
คือจะคิดในแง่กลับกันไง
จริงๆ
เหมือนเหมือนไอ้พวกสวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันศุกร์
ใช่
แรกๆเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยรำคาญ แต่ครั้งหนึ่งมันเคยมีคนที่สวัสดีวันจันทร์อังคารทุกวันแล้วมันหายไป แล้วพอแชทกลับไปแล้วเป็นลูกแชทกลับมาว่าคุณพ่อเสียแล้วเนี่ย คือคือนึกออกไหมว่าคืออย่างน้อยอ่ะอ่านไม่อ่านไม่รู้รู้ว่ามันทักมาแล้วเออไอคนคนนี้มันยังอยู่มันยังรอดมันยังเป็นปกติสุข